มาวันพฤหัสบดีกันค่ะ วันพฤหัสบดีนี่โดยหลักแล้วเป็นธาตุแห่งผู้ให้ เป็นธาตุแห่งคุณครู เป็นธาตุแห่งผู้สร้าง และมีน้ำเป็นส่วนประกอบของวิถีของวันพฤหัสเยอะมากที่สุดคำว่ามีน้ำแปลว่าน้ำคือผู้ให้ชีวิต น้ำคือผู้ให้ความเจริญ น้ำคือผู้ให้การติดต่อ แต่ก่อนแต่ไร ยุคก่อนคนเราจะค้นพบทวีปนั้นทวีปนี้ได้เพราะการเดินเรือหรือน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นธาตุที่สำคัญมากๆ แม้ว่าจะอยู่ในภาชนะใดจะเป็นสิ่งนั้นก็ตาม แต่น้ำคือผู้ให้หลักๆของวิถีชีวิต น้ำคือส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของโลก ร่างกาย และส่วนอื่นๆ เพราะฉะนั้นธาตุน้ำหรือวันพฤหัสสำคัญ กฎของการตั้งชื่อของวันพฤหัสบดีมีเพียงข้อเดียวจริงๆ คือให้ใช้พยางค์สอง สี่ หก พยางค์นอกนั้น ไม่ถืออะไรก็ได้ เพราะน้ำน่ะดีอยู่แล้ว พฤหัสบดีวันครูดีที่สุดในโลกค่ะ